ฮัลโหล test โหล test เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel PNZ TV นะครับ วันนี้ มาเกม Hades อีกแล้วนะครับ Hades หรือ Hades Hades เลยมั้ง <laughs> ไม่แน่ใจไม่รู้ว่าอ่านยังไงเนี่ย เอาล่ะ วันนี้ จริงๆผมต้องไป stream ที่ Facebook นะครับ แต่ว่า อยากได้ภาพสวยๆนะครับ <laughs> ผมอยากได้ภาพสวยๆจากเกมนี้นะครับ ผมก็เลยต้องมา stream ใน YouTube นะครับ เพราะถ้าไป Facebook เนี่ย ความละเอียดภาพมันได้แค่ 720p นะครับ ซึ่งมาใน YouTube ดีกว่าภาพสวยกว่าเยอะนะครับ ก็ วันนี้ผมจะใช้จอยเล่นแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าใช้จอยเล่นนี่สนุกมากนะครับ เล่น ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ combo ได้นะครับ มัน combo skill ได้ นี่รอมันโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็ยังอยู่ อันนี้อยู่ นี่
Stuck me good.
ผมชนะบอสไป2ครั้งแล้วนะครับ ผมเพิ่งรู้ว่า ไอ้ระเบิดเนี่ย ถ้าเราอยู่เฉยๆเนี่ย ยืนนิ่งๆ แล้วยิงเนี่ย มันจะล็อกเป้าศัตรูให้นะครับ แล้วก็กด dash นี่กด dash แล้วกดยิงมันจะ เนี่ยครับยิงไป2นัดนะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ก็เลื่อนได้นะ
Oh, you shot me.
วอร์มก่อน
Nice one. I am slain.
เดี๋ยวผม อันนี้ก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาตรงนี้ก่อน พอเราชนะบอสได้เนี่ย มันจะมาอันนี้ได้นะ ไม่รู้ว่า มันอาจจะมาได้นานแล้ว <laughs> หรือว่ามันเพิ่งมาได้ก็ไม่รู้นะตรงนี้นะนี่ เนี่ยตัวนี้คือบอส อันนี้เป็น boss fight ตัวแรกที่เราเจอนะครับ นี่มาอยู่นี่แล้ว บอสมาอยู่นี่นะครับ
This is not here.
ไปเดี๋ยวเราไปลุยกันก่อน ผมต้อง ไปหาฟาร์มของก่อน ผมยังขาดอยู่อีกประมาณ44 อัน คือถ้าได้อีก44 อัน ผมจะ มีชีวิต3ชีวิตนะครับ ตอนนี้มี2ชีวิตอยู่ ตอนนี้มี2ชีวิตนะครับ จะได้แบบ ถ้ามีหลายๆชีวิตจะได้ไปไกลหน่อยนะครับ เกมนี้เป็นเกม ที่ถ้าเราตายปุ๊บ มันจะเริ่มใหม่ทั้งหมดนะครับ ไป
Well, time to go get killed again.
ทุกอย่างจะเริ่มใหม่หมดนะครับ ถ้าเราตายนะครับ ก็เลยต้องพยายามมีชีวิตเยอะๆนะครับ อันนี้ พลังชีวิตเราก็มีน้อยอยู่แล้ว แถมยังมีชีวิตน้อยอีก ลบ เอานี้ดีกว่า
Fixed up.
สองลูกพอ ผมไม่ตาย ตายนี่หว่า
That's what you get.
นึกว่าไม่ตาย พี่ไม่ซื้อเล่น2077เหรอ ไม่เล่นครับ ไม่เล่น คอมน่าจะเล่นไม่ไหวอะ ถ้าเล่นนี่คอมน่าจะระเบิดไปเลย ว้ายนี่ ผมได้มาอีก10 ละ
Right.
ผมได้มาอีก10ถือว่าเยี่ยมเลย ไปทางไหนได้บ้าง ไปได้ทางเดียวเหรอ นี่น่าจะไปได้ทางเดียวนะครับ reload กัน reload กระสุน จริงๆนะ คอมนี่แบบไม่แรงเลย นี่เป็นแค่แบบพื้นฐานที่เล่นเกมได้เฉย เนี่ยปะ พอเราใช้จอยเล่นน่ะ อุ้ยอุ้ยโดนไป8มันจะไอ้นี่ได้ มันจะพิ้วกว่าเล่นในคอม มาอีกก็ไม่กลัว ต้ม ไม่ตาย ไม่ตายกันเหรอ เอาไปอีกลูกนึง รีโหลดนี่ได้ตังค์ ผมชนะบอสได้2ครั้งแล้ว เมื่อวานเล่นไม่ได้อัดคลิปไม่ได้ไลฟ์เลย <laughs> ชนะบอสได้อีกเฉย นี่แน่ เอ้า เอ้า เดี๋ยว ต้องยิงให้มันไปก่อน เอ้า เออ เอ้า มันกลับมานี่วะ นี่แน่ เรียบร้อย ต้องไปห้องนี้จะได้รับพลัง ของทวยเทพ เพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นนะครับ เราอยู่ไหนเนี่ย เอาไปสักหนึ่งลูกไป ออเดิร์ฟสักหนึ่งลูกแล้วก็แดดมายิงแดดมายิง ยิงแล้วแดดออกไปเลยนี่ ไม่ยิงอีกนี่ไหน คุณอย่าดูถูกผมนะอุ้ยนี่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  ยิงไม่โดน โอ้มี frame rate ตก frame rate ตกเดี๋ยว เอาไม่ตายเหรอฮะ อะไรวะเน็ตหลุดเหรอเนี่ย เดี๋ยวนะเกิดปัญหาขึ้นกับเครือข่ายอะไรเนี่ย เอ้าทำไมมีปัญหา เน็ตหลุดหรือว่าอะไรวะ อ้าว
Why, hello, Zag. Fancy running into you. There's no need.
Time to feast.
เดี๋ยวผม เอ๊ะทำไมเน็ตมีปัญหาเฉยเลย ทำไมเน็ตมือถือมีปัญหาวะ เอ้าผมก็เลยดู stream ไม่ได้เลยทีนี้ ไปร้านซื้อของก่อนผมเผื่อจะได้ของดี ผมต้องการหินสีม่วงมีเปล่าเฮ้ยมี
I'll take this one.
ผมซื้อเลย ก็ซื้อพลังชีวิต
That's life.
เอ๊ะเน็ตมายังวะเนี่ย ทำไมเน็ตมือถือเป็นงี้อ่ะ อ้าวเน็ตมือถือมีปัญหาเอ้ย PC มีปัญหาปะเนี่ย แล้วทำไม อ่ะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆแล้วกัน ห้องต่อไปผมได้กุญแจนะครับ เพื่อเน็ตกลับมาเร็วๆนี้ ยังไม่มาด้วย ผมเล่นต่อแล้วกันเน็ตมีปัญหาเฉย
Mine.
แย่แล้วเน็ต3บีบวยมีปัญหา อะไรกันครับนี่ อะไรอ่ะเข้าไม่ได้เฉยเลย เน็ต3บีบวยมีปัญหานะครับ ได้รับพลังจากทวยเทพ เฮ้ยผมเจอบอสอีกแล้ว ผมเกลียดบอสตัวนี้มากเลยอะ
Loaded up. Not now.
เรียบร้อย
Done all to pieces.
ว่าทำไมเน็ตมีปัญหาอย่างเงี้ยกลับมาหรือยังวะเนี่ย คือแบบ เน็ตมีปัญหาเฉยเลย เน็ต3บีบวย นะเดี๋ยวดู stream ก่อนนะ โอเค stream ก็ยังคงดำเนินต่อไปแต่ว่า ไม่มีคนดูนะครับเน็ต แบบ เฮ้ยมีปัญหาเฉยเลยเน็ต โอเค มาแล้วมั้งเนี่ย มีมือถือสั่น ยังด้วย ทำไมเน็ตเน่าอ่ะ เน็ตเน่า เน็ต3บีบวยเน่า
Weak.
เออได้มาอีกเฮ้ยผมได้ครบ500แล้ว คือผมเอาไปอัพชีวิตได้แล้วแหละ เฮ้ยเน็ตไม่หายเว้ยเฮ้ยเดี๋ยว เล่น จบอันนี้เดี๋ยวผมไปไอ้นี่แหละ เดี๋ยวผมปิดแล้วไปหาวิธีแก้เน็ตก่อนนะ คือเน็ตมีปัญหาเล่นมาได้10 กว่านาที ดีนะที่เกมนี้มันไม่ใช่เกมออนไลน์เนี่ย เราต้องแบบเข้าไปยิงแล้วก็แดดออกมา จำได้มันทุบแรงมากกับตัวนี้ เวฟ3
What do we have here?
มาหรือยังเอ่ยเน็ต โอ้โหยังไม่มาด้วย อ๋อ แย่จังเลยเนี่ย เน็ต 3B บวย ผมจะแก้เน็ตยังไงวะเนี่ย
What?
My subjects wish to have a word with you.
Father.
โอ้พ่อรู้ว่าเราจะหนีเหรอ
I'm empty.
โอ้เยอะเยอะมาก
There we go. Few more moments.
Worthless wretches.
เออ มีนับถอยหลังด้วยนะ ดีที่ว่า stream เรายังไม่หลุดเนี่ย หรือว่า stream เราหลุดไปแล้ววะ <laughs> มันหาวิธีเชื่อมต่ออยู่ แล้วเน็ตมีปัญหาเฉยเดี๋ยวเล่นจบนี่เดี๋ยวผมไปแก้เน็ตก่อน อยู่เน็ตก็มีปัญหาเลย เว็บแรกมันยังไม่เท่าไหร่ไงอันเนี้ย นี่ อ๋อ มีตัวใหญ่ๆเลย เย่ ได้กุญแจ โอ้ผมมีกุญแจ11ดอกแล้วเหรอ เยอะจังวะ เก็บมาตอนไหนนี่ ผมไปร้านนี้ไปร้านค้าดีกว่า ผมรู้สึกว่าผมมีพลังละ ห้องต่อไปน่าจะเป็นบอสไฟท์ด้วยแหละผม ต้องซื้ออันนี้เพิ่มพลังนิดหน่อย แล้วก็ซื้ออะไรไม่ได้ละอันนี้ก็ นี่
You know, I thought you...
เอาให้ไปเลยนี่ผมได้หัวใจเพิ่มขึ้นแล้ว เฮ้ยจะเต็มแล้วโอ้ยเอามีเพิ่มมาอีกเหรออะไรวะเนี่ย ไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
Hi, Meg.
เฮ้ยบอสไฟเล
Even if you manage to get past me,
ย วันนี้เดี๋ยวผม จะสู้กับบอส
there's no getting out of Asphodel. You saw what it was like.
อย่าง สมศักดิ์ศรี
You really want to go back?
It's not a matter.
มาดีครับ
You're more stubborn.
ต้องจัดการลูกกระจอกมัน
You stay right there.
เลือดเหลือ9โดนเจ็บอยู่นะเนี่ย ตายเฉย
Give Hades my regards. Dodge this.
หนีให้ไกล หนีให้ไกล โอ้โดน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 
Okay.
I'll show you.
เลือดเหลือหนึ่ง ไม่ได้แล้วฉันจะตาย ผมไปแก้เน็ตก่อนนะ กังวลอยู่กับเรื่องเน็ตโถ่เอ้ย อะไรเดี๋ยวผม
I'll get you for that, Meg.
แก้เน็ตก่อนแล้วกัน
Wonderful.
You again.
ขอบคุณครับเน็ต 3B